ดึง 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 ดึงสงสัยวันนี้มันวิ่งหนักแล้ว
วิ่งนักแล้ว
อ่า ลองโยกเหรอ อ่าโยกลงเหรอยกขึ้นยกลงเหรอ ดีเออ
ยกขึ้นเลยนะ
อ่า อ่าก็ค่อยค่อยๆดันค่อยๆดันอ่าค่อยๆดัน ค่อยๆดันอ่าแล้วค่อยๆดัน อ่าค่อยๆดัน อ่า ค่อยๆดันค่อยๆดัน อ่าดีมันต้องมาจี้ตัวทิ้งกะดีให้มันซ่อมเอวมันซ่อมเอวค่อยๆดัน ดี ดีค่อยๆดันค่อยๆดันค่อยๆดัน ดี ดีค่อยๆดันค่อยๆดัน ดีเบต้าดี ดี เออดี เบต้าดีเบต้าหมุนเอวหน่อยหมุนเอวหน่อยโฮลี่ฮุบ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 เร็วเร็วเร็ว ดีปล่อยลง ดี เอาไหมเอาไหมเราว่าคุย ค่อยๆดันค่อยๆดันเนอะ อ่าค่อยๆดันค่อยๆดันขึ้นเลย อ่าดันขึ้น
ไหวอะ
ไหวคือมันนักสามสิบสามสามสิบสี่โลแล้วตอนเนี้ย ดี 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 ดี
แขนไป